โอเค จิกอาจารย์เหลือ99จริง อันนั้นเรียนสร้างตัวแปรใน fx 3เอ้ย gx work 3นะครับ อาจารย์ซูมให้ละปริตาเห็นป่ะข้างหลัง label กดบวก global label กดบวก แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ global ตรงนี้ นักเรียนจะได้หน้ามาหน้าหนึ่ง เขาเรียกว่าหน้าสร้างตัวแปรตรงนี้โอเคป่ะ หลังจากนั้น นักเรียนกด show detail กด show detail ตรงนี้มันจะมีหน้าเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้เราสร้างยังไงครับ สร้างตรง label name ตรงนี้ p b underscore 1อ่ะกักบอกอาจารย์หน่อยว่ากักใส่ขาเลย เสียบขาเลย pb 1เพราะฉะนั้นเราจะไล่ wiring แค่ครั้งเดียว นอกนั้นเราเขียนเพลินเลยโอเคป่ะ เหมือนการฉีกขนมอ่ะ ฉีกยากหน่อย อ่ะ แต่อร่อยนานแน่นอน PB 1แล้วก็มาเพิ่มตรง at sign ตรงนี้ x 7 enter มันจะเปลี่ยนเป็นพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ให้นะครับ แล้วก็ data type ตรงนี้ สวิตช์เราเป็นสถานะอะไรตอบมาชื่นใจพี่ เออ เป็นบิต ก็คือ0กับ1นะครับ เป็นบิต หรือบางยี่ห้ออาจจะเขียนว่า boolean เหมือนกับที่เราเขียน Arduino อ่ะ boolean ก็คือ0กับ1บิตก็คือ0กับ1เหมือนกัน แล้วก็คลาสก็คือตรงนี้เขาจะบอกว่า variable global ก็คือใช้ได้หมดทั้ง GX 3หนูจะไปสร้างโปรแกรมย่อยก็ใช้ได้ โอเคไหมครับ มันจะมีหลายอัน retain ตรงนี้ก็คือเวลาไฟดับ เขาอยากเก็บค่าด้วยก็คือเขาจะ retain ไว้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลงลึกเดี๋ยวค่อยว่ากัน PB 1แล้ว มีตัวอะไรอีกกัก PB 2ป่ะใช่ป่ะมีไหมโจทย์อาจารย์เมื่อวานไม่มี โอเคขอไป เอา input ก่อน ls แล้วกัน ง่ายๆ ls 1 enter ขอพิมพ์ก่อนนะ ls 2บางคนไม่ใช้ ls 1ไม่เป็นไร แต่อาจารย์ชอบใช้ 3 ls underscore 4 ls underscore 5 ls ย่อมาจาก limit switch ใช่ป่ะ ls 1กักต่ออะไร กักกดเลย กักกดที่นู่นเลย กดที่ conveyor เลย กดที่ชุดฝึกเลยครับ แล้วก็มาดูสถานะที่ PLC ว่าขึ้นไม่ขึ้น x 1 ls 1อยู่ฝั่งโน้น ฝั่งขวามือ X 1 LS 2 ขึ้นอ่ะ ขึ้น ได้ต่อหรือเปล่า หนูไล่เลย ขึ้นดิ ไม่ขึ้น limit เสีย X 0เหรอ แล้วคลิกขึ้นไหม ลองเสียบช่องเงินดิ ที่เมื่อกี้เครื่องกักดังเหรอ X 2นะ เอ้ย LS 2นะ ไปช่วยเพื่อนดูที่ LS 2ฝั่งซ้าย ซ้าย LS 2ขึ้นไหม Y โอเค X 10จำไว้ด้วยนะ ย้ายมาเองนะ LS 3อ่ะ LS 3 X 3อ่ะ X อะไรเมื่อกี้ X 0ไอ้กลางมันมั่ว มันกดมั่ว อ่ะ LS 4เอา4อันเดียวดิ อยากจะบ่นนิดนึง ที่เมื่อกี้กักตอบแบบนี้ครับ LS 2เอ้ย LS 3ต่อ X 4สีน้ำเงิน LS 4ต่อ X 3สีน้ำเงิน แล้วก็ไอ้กักอันนี้ก็ต่อแบบคนธรรมดา ต่อแบบไฮบริดกักทำแบบนี้ กักเอาเส้นหนึ่งสีแดงต่อ LS เหมือนเดิม เข้าอีก input หนึ่ง มันคืออันเดียวกัน ถูกไหม นายใช้แค่ contact เดียวพอ ครับ ครับ ที่ดูด ดูดตะกั่วโอเค ชั้น3เลย ช้างเหลืองกุญแจ เออ มีแล้ว ขึ้นไปประกบน้องหน่อย นักเรียนในวันที่ทำกิจกรรม5 สออาจารย์จะบอกงี้ หนูจะประกบคู่กับเด็กปีหนึ่งน้องปีหนึ่ง อธิบายด้วยว่า น้องอันเนี้ยที่ดูตะกั่วน้องอันนี้หัวแรง เวลามันขึ้นไปอ่ะ มันจะได้แบบว่า อ๋อ เออ พี่เขาสอนแล้วที่ดูตะกั่วมันจะได้ส่งตัวแทน5 สอขึ้นไปรับครับ วันพฤหัสครับพฤหัสนี้ แป๊บเดียว หนูไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยอาจารย์จีนสร้างกิจกรรมให้อยู่แล้ว มันใช้เวลาตั้งแต่ 7:40 ถึง 8 โมงแค่นั้น แล้วไม่ต้องเข้าแถว เราก็ทำกิจกรรมไหว้พ่อใหญ่แค่นั้นเอง อยากเคารพธงชาติหรือไม่อยากไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เราศรัทธาก็คือพระวิษณุกรรม หนูก็ถึงเวลาหนูก็หันไปแค่นั้น จบ อาจารย์ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องที่จะต้องเข้าแถวตลอดเวลา แต่ต้องทำความสะอาดยัสกาว่าเนี่ยโอ้โหฝุ่นเคลอะเลย เดี๋ยวเราได้เรียน ย้อนกลับมากราฟ LSC เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออ แค่กดแค่นั้นแหละ RX4 LS5 X2 มีอะไรอีก Input มีอะไรอีก หมดแล้วป่ะ หมดแล้ว ถูกไหมต่อไป Conveyor RY RY 1 RY 1 Y 1อันนี้ไปทางซ้ายทางขวารู้ป่ะ ซ้าย อาจารย์จะเขียน L แล้วกัน RY 2อาจารย์เขียน R Y 2แล้วอะไรอีก PB เอ้ย PL ใช่ป่ะ 1 2 3 4มีแค่4ดวง ถูกไหม ตัวอะไรบ้าง ขาอะไรบ้าง PL 1 Y 3เรียงเลยป่ะ Y อย่ามั่วนะ อาจารย์เขียนโปรแกรมผิดอายเขานะ Y 5 Y 6 โอเคใช่ป่ะ แค่นี้เนาะ เมื่อนักเรียนสร้างขาเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนกด convert ก่อนทีหนึ่ง มันจะเช็คว่าคำมันผิดถูก โอเค ขาว เช็คขาว โอเคไหม ขาว ขาวเรียบร้อย แล้วถามว่า เออ อาจารย์ ผมเป็นคนความจำดีอะ ผมกินปลาแซลมอนเยอะ กินน้ำมันตับปลาเยอะ ผมดูสายเอาก็ได้ แล้วก็เขียน x 1ก็ได้ ใช่ป่ะ อาจารย์จะบอกงี้ ถ้าเกิดนักเรียนสร้างเป็นตัวแปรแล้วผูกกับขาเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเรียกอย่างนี้ได้เลยว่า ตามโจทย์เลย อาจารย์จีนสั่งยังไงครับ ถ้าพาเลทอยู่ด้านขวาใช่ไหม แสดงว่าเราต้องเช็คอะไรก่อน limit 1ใช่ป่ะ L นักเรียนกดอย่างนี้ครับ ดับเบิลคลิกใช่ป่ะ ls underscore 1เด้งขึ้นมาเลย เป็นตัวแปรเลย เห็นปะสมมุติถ้าเกิดว่า วันใดวันหนึ่งนายเข้าโรงงานอุตสาหกรรม พัง LS 1พัง สายจำหรือสายหักหรือสายหางปลาหักคากับตัว PLC เอาไว้ เหตุการณ์นี้เจอบ่อย แต่ LS 1เนี่ย นายมีพันกว่าบรรทัดเลย พันกว่าบรรทัดนายทำยังไงครับ ก็ตัดสายไฟออก ตัดหางปลาออก แล้วหนูก็มาเปลี่ยนตรงนี้ ตรง LS 1เนี่ย เปลี่ยนขาเอาตรงนี้ ไอ้พันกว่าบรรทัดมันก็เปลี่ยนขาหมดเลย เหมือน Arduino นะครับ LS 1พร้อมกับกดอะไร EB ใช่ป่ะ EB 1โอเค อันนี้ก่อนนะครับ ทีนี้อาจารย์ขอเชื่อมต่อ PLC ของไอ้กาก่อน Online Current ถ้ากดปึ้ง อาจารย์ก็สั่ง on มาทางซ้าย R Y ใครไม่ทันดูบนกระดานนะ R Y ขอเป็น F7 Enter โอเคป่ะ แต่อันเนี้ยมันคือการกดแล้วมัน on แต่สิ่งที่อาจารย์จะทำ อาจารย์จะทำแบบนี้ เอา อันนี้เขียนแบบว่าเรายังไม่ได้เดินเป็น step ที่เราจะวางกันวันนี้นะครับ เอา counter ตัวที่0 K1 พอ K1 เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เอา counter มาเป็นตัว set output นะครับ counter on ปุ๊บ on ry 1 L F7 ทีนี้ test โปรแกรมก่อน อาจารย์ก็จะอัปโหลดเข้าไป convert แล้วก็อัปโหลด ในครั้งแรกอย่าลืมอัปโหลดได้แค่ write นะครับ write to นะ พอเราเปลี่ยนโหมดถึงจะกด F4 แล้วมันเข้าเลยได้เลยนะครับ น้องพี่หนึ่งมาครับ พังตัวหนึ่ง เอาไป เอากุญแจให้น้องเลย เออน้องรู้แล้วพี่ดูตะกั่วยังไง อะไรนะ ได้ครับอันนี้นี่ อันนี้ เอาไว้หนึ่งตรงนี้ โอเค อาจารย์อัพโหลดเข้าไปแล้ว กัก reset PLC ให้หน่อย แต่ทีนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูไม่ชอบตัวแปร หนูอยากมี contact ด้วยทำยังไง คลิกขวา Display แล้วก็อะไรครับ Device Display ปึ้ง มันก็จะมีตัวแปรพร้อมกับ Contact มาให้เรา เอาใหม่นะ คลิกขวา Display อยากให้โชว์อะไรหนูเข้ามาที่ Display อยากแก้อะไรเข้าที่ Edit โอเคป่ะ Display เสร็จปุ๊บ Device Display ตรงนี้มันคือการดู Contact อยากหาอะไรกดที่ไฟล์นะครับ ประมาณนี้ มาแล้ว อาจารย์อัปโหลดเรียบร้อยแล้ว อาจารย์เปลี่ยนโหมด reset แล้วเนาะ ขั้นตอนแรกการลองโปรแกรมกักใส่พาเลทที่ ด้านขวาให้หน่อย พาเลทไง ลูกเหล็กอ่ะ อยู่แล้วเหรอ ไอ้กักหลอกอาจารย์แล้ว limit หนึ่งไม่โดน อ่ะกักกดดิ อ่ะโอเค อาจารย์เข้าใจละ คืออย่างนี้ อาจารย์กดอัดหน้าจอแล้วมันจะไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร สร้างตัวแปรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเฉลย